สวัสดีค่ะแซ่บแบบMOMวันนี้มาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู3ชั้นแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปนะคะตามสไตล์MOMง่ายๆค่ะกับผักสดนะคะมาทานด้วยกันค่ะได้กินเส้นหมี่นะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ
หนูด้วย
แซ่บแบบMOM
ดูของ
เคที่กินเส้นเล็กใส่ ลูกชิ้นค่ะ มาเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะมาเจอกันวันนี้แซ่บแบบMOMมาดูว่าติ๊กทานอะไร มา นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ ผัก แคบหมู นะคะ แคบหมูแคบหมูแคบหมู แคบหมูใส่ลงไป มาจ้ามาทานด้วยกัน เนี่ย มาเลยคุณ มันหนาวค่ะพาลูกออกไปเล่นหิมะแล้วแล้วก็ กลับมา เฮ็ดกินมันหนาวอีหลี ดูค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ที่ก็กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
แบบใส่ลูกชิ้นที่เห็นไปเมื่อกี้
คือจะบ่มีบักถั่ว แซ่บคือกัน มันหนาวหลายค่ะ ก็เลยจัดซะเลย หนาวนี้แล้วใช่ไหม กินมันซะเลย ตื่นขึ้นมาหิมะกับขาวเต็มไปเบิด แซ่บแซ่บ เหมือนกินที่เมืองไทย หัวไชเท้าค่ะ เอาอะไรเอาน้ำเหรอ ไม่
ตอนนี้ที่หนูกินหนูเหลือแค่ลูกชิ้น
หนูบอกสิวันนี้หนูไปทำอะไรมา
ไปป้าสโนแมน
ไปเล่นหิมะมาค่ะ ม่วนคัก กระดูกหมูค่ะ แบบเปื่อย หมูสามชั้นกับแบบละลายในปาก
หนูไม่ชอบหมูสามชั้น มันไม่อร่อย
ตุนไว้ค่ะ สไตล์มัมนะคะ ชอบหมูสามชั้นก็ใส่หมูสามชั้น มักอิหยังก็ใส่อันนั้นล่ะค่ะ กินแบบเฮามัก แคบหมู โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทำกินนะคะ อากาศหนาวๆ กินก๋วยเตี๋ยวกัน แดดออกละสงสัยหิมะจะละลาย นะคะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะ แซ่บแบบมัม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ